เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาให้ชมกันนะคะ หลังจากเสร็จทันทีนะคะ เคสผ่าตัดในเรื่องของจมูก โดยการใช้วัสดุก็คือซี่โครงจริงของเรานั่นเองนะคะ
นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับเนาะโอเคนะ
ค่ะ
อ่ะนะครับเนาะ ก็คือโดยลักษณะนะครับเนาะด้วยความที่ว่าสมัยก่อนก็คือใส่ซิลิโคนมา
ค่ะ
ก็คือเราจะสังเกตเห็นนะนะว่าตอนเนี้ยนะเนาะไอตัวซิลิโคนเราสังเกตเห็นซิลิโคนก็จะมีการเอียงนะครับเนาะ
ค่ะ
รูจมูกเห็นไหมฮะปีกจมูกเนี่ยที่เคยพูดให้ฟังก็คือตอนเนี้ยซิลิโคนมันกด ปีกจมูกตรงเนี้ยจะถูกกางออกแล้วจะสังเกตเห็นว่าตัวซิลิโคนที่มันกดเนี่ยมันทำให้รูจมูกเบี้ยวแล้วก็ไม่เท่ากัน
นะคะ
สังเกตเห็นเนาะก็คือตอนนี้เราทำ slope ให้นิดนึงนะครับทำปลายให้มันมีความมนนะครับแต่ก็ตรงฐานนี้ยกปากขึ้นเนาะปีกจมูกก็แต่งให้ปลายจมูกก็แต่งให้แล้วสังเกตเห็นว่าตอนเนี้ยจมูกก็คือมีความเรียวแล้วนะครับเนาะมีความ
ค่ะ
slope แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดเราดูจากมุมด้านบนเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าจมูกตอนนี้คือตรงดีแล้วนะฮะนะไม่คดนะครับเนาะลองดู
เดี๋ยวแผ่นด้านบนนิดหนึ่งนะคะ
ทางด้านบนทางด้านบนทางด้านบนนะฮะ ครับครับโอเคนะเราสังเกตเห็นว่ามันตรงแล้วนะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้เราก็ปรับสัดส่วนความกว้างให้มันเหมาะสมนะครับจากตอนเดิมที่มันดูแคบดูเล็กตอนนี้เราก็ปรับให้มันมีความกว้างที่มันเหมาะสมขึ้นนะครับยกปลายนะครับยกปีกขึ้นนะครับเนาะเราก็สังเกตเห็นเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูจากด้านล่างบ้างนะครับเนาะตรงนี้รูจมูกสังเกตเห็นไหมมันเอียงมันแบนเนาะตอนนี้เราต่อฐานแล้วนะฮะทำปลายให้ตรงเราสังเกตเห็นนะครับปลายก็จะมีความมนแต่มีความเรียว นะครับปีกจมูกรูจมูกเราสังเกตเห็นนะฮะนะว่าจากเดิมที่มันแบะตอนนี้เราก็ทำให้มันเป็นเอ่อเป็น curve ที่มันสวยงามเนาะ
ค่ะ
โอเคตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างว่าทำไมเราต้องทำซี่โครง